สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้วิชาวิทยาการคำนวณชั้นม สาม นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครูก็พูดถึงขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมไปแล้วนะคะ ว่ามีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ในชั่วโมงนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อนะคะ ว่าทั้ง เจ็ด ขั้นตอนนั้นมีรายรายละเอียดอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การวิเคราะห์ปัญหานะคะ เป็นการวิเคราะห์ว่าปัญหาเป็นอย่างไร และหาวิธีการหรือระบบที่จะนำมาช่วยในการพัฒนาหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะนักเรียน การออกแบบโปรแกรม พูดคุยหาข้อสรุปเกี่ยวกับความต้องการของเจ้าของโครงการนะคะ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาออกแบบโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันนะคะ ให้มีความสามารถตามที่เจ้าของโครงการต้องการ ขั้นตอนที่สามค่ะนักเรียน การเขียนโปรแกรม นำโปรแกรมที่ได้จากการออกแบบเอาไว้แล้วนะคะ มาเขียนเป็นรหัสต้นฉบับ พัฒนาโปรแกรมให้มีคุณสมบัติตามที่ได้กำหนดไว้นะคะ สามารถทำงานได้ตามรูปแบบและบริบทที่ผู้ใช้ต้องการค่ะนักเรียน ขั้นตอนที่สี่นะคะ การทดสอบและแก้ไขโปรแกรมนะคะ เมื่อพัฒนาแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ ควรนำไปทดสอบการทำงานของระบบ เพื่อหาข้อผิดพลาดหรือการทำงานที่อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ และปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องนั้นให้สมบูรณ์ค่ะนักเรียน ขั้นตอนที่ห้านะคะ การจัดทำเอกสารและคู่มือการใช้งานนะคะ ก็จัดทำเอกสารประกอบการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อบอกคุณสมบัติ องค์ประกอบ และข้อจำกัดต่างๆในการใช้งานโปรแกรม พร้อมจัดทำคู่มือการใช้งานนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยทำความเข้าใจในการใช้งานโปรแกรมได้ง่ายและรวดเร็วที่สุดนะคะ ข้อที่หกหรือขั้นตอนที่หกนะคะ การใช้งานจริงค่ะนักเรียน การนำระบบไปใช้งานจริงเนี่ยพร้อมทั้งติดตามตรวจสอบผลการใช้งานและข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะนักเรียน ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปรับปรุงและพัฒนาโปรแกรมค่ะ ปรับปรุงพัฒนาโปรแกรมให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะนักเรียน ค่ะ นี่ก็เป็นรายละเอียดของแต่ละข้อนะคะ ว่า มีอะไรกันบ้างนะคะนักเรียน ก็เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่าง ของขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ยกสถานการณ์ขึ้นมา แล้วก็ให้เราคิดว่าเราจะมีวิธี มีวิธีการหรือขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชัน อย่างไรนะคะ ในในเนื้อหาตรงนี้นะคะ เขาก็คิดที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นเกมบนสมาร์ทโฟนนะคะ สถานการณ์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสถานการณ์ของนักเรียนนะคะ นักเรียนเนี่ยพบว่า ในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ มีคำศัพท์หลายคำที่ท่องจำได้ยาก แต่ว่านักเรียนเนี่ยสังเกตได้ว่าเพื่อนที่เล่นเกม โดยเกมนั้นมีการใช้ภาษาอังกฤษนะคะทำให้เพื่อนที่เล่นเกมหลายคนเนี่ยจำคำศัพท์เหล่านั้นได้ดี นักเรียนจึงมีแนวคิดที่จะสร้างเกมทายคำศัพท์ โดยต้องการที่จะพัฒนาออกมาเป็นเกมนะคะ สามารถเล่นได้บนสมาร์ทโฟนนะคะ เขาก็มีการคิดขึ้นมาแบบนี้ จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ นักเรียนสามารถที่จะ พัฒนาระบบงานขึ้นมาได้ดังนี้นะคะ ก็คือข้อหนึ่ง หรือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ มีการวิเคราะห์ปัญหาออกมานะคะว่านัก วิเคราะห์ออกมาได้ว่านักเรียนเนี่ยพบว่าปัญหาในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ที่จะที่จะต้องอจำคำศัพท์ต่างๆมากมายนะคะ และต้องการแก้ปัญหาโดยการที่จะสร้างแอปพลิเคชันช่วยจำ และเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษผ่านการเล่นเกมค่ะนักเรียน อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ พอถึงขั้นตอนที่สองค่ะนักเรียน ก็จะ เป็นการออกแบบโปรแกรม นะคะ ออกแบบโปรแกรมเป็นภาพวาดแสดงโครงสร้างต่างๆของแอปพลิเคชันอย่างละเอียดเลยค่ะนักเรียน ในที่นี้เขาก็ทดลองออกแบบมาในกระดาษนะคะว่าในในหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของหน้าจอที่เป็นหน้าเมนูนะคะ เขาก็คิดออกมาว่าน่าจะมี ปุ่มที่จะกด ไปแสดงผลอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็มีเมนูที่จะแสดงอะไรได้บ้าง เช่น ในภาพตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นเมนูทั่วไป เมนูทักทาย เมนูอาหาร เมนูกีฬา แล้วก็เมนูท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะออกแบบมาว่าจะมีหน้าตาแบบนี้ นะคะ ส่วน เขาสมมุติว่าคลิกเข้าไปใน ใน เมนูของคำว่าทักทายเนี่ยเขาก็จะให้แสดงผลขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหน้าทางด้านขวามือนะคะ ก็ในหน้าทักทายพอเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ นะคะ มีคำศัพท์โต้ตอบขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างนะคะ เขาก็คิดออกมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบโปรแกรม นะคะ นักเรียนลอง อคิดดูนะคะว่าถ้านักเรียนจะต้องออกแบบโปรแกรมเนี่ย เราจะออกแบบหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะก็ เป็นการเขียนโปรแกรม นะคะ ในการพัฒนาแอปพลิเคชันลักษณะนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะใช้เครื่องมือในการพัฒนาแอป นะคะ ในรูปแบบของ drag and drop ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบ block programming ก็ได้นะคะ เช่นอาจจะมีการใช้แอปทั้งสองตัวนี้ในการเขียนนะคะ ซึ่งจะเป็นแอปของ Inventor กับแอปของ Thunkable นะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ การทดสอบและแก้ไขโปรแกรม เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ เมื่อเราพัฒนาแอปพลิเคชันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ควรนำไปทดสอบการทำงานค่ะนักเรียนเพื่อ อสอบถามความพึงพอใจของผู้ใช้งาน และตรวจสอบหาข้อบกพร่องนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้สามารถนำไปทดลองกับนักเรียนกลุ่มที่ท่องจำคำศัพท์ได้ยาก นะคะ และศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานดู ว่าเขา เมื่อเมื่อเขานำไปใช้แล้วเนี่ยเขามีความพึงพอใจแค่ไหนนะคะ ดีไหมนะคะ ได้ประสิทธิภาพแล้ว ทำให้เราเนี่ยจำคำศัพท์ได้มากขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ การจัดทำเอกสารและคู่มือการใช้งาน แอปพลิเคชันเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนี้นะคะ ควร ควรที่จะมีคู่มือการใช้งานค่ะ นักเรียนอาจจะอยู่ในรูปแบบของออนไลน์นะคะ เนื่องจากเป็นที่นิยมแล้วก็ใช้งานได้ทั่วไปนะคะ ขั้นตอนที่หกค่ะนักเรียนการใช้งานจริง การนำแอปพลิเคชันไปเผยแพร่และใช้งานจริง โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การให้เพื่อนในห้องเรียนได้ใช้งาน การเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด การปรับปรุงและพัฒนาโปรแกรม หลังจากที่เผยแพร่แอปพลิเคชันนี้ไปแล้วนะคะ ควรที่จะติดตามและเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้งานในด้านความพึงพอใจนะคะ และความต้องการอื่นๆ ว่าต้องการที่จะใช้งานแอปนี้ในในด้านใดเพิ่ม หรือว่าจะต้องการให้มีปุ่มอะไรเพิ่มมาไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปนะคะ ค่ะนักเรียนเนื้อหาในชั่วโมงนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมา เรียนกันต่อค่ะว่า เราจะต้องมีการเริ่มต้นที่จะออกแบบกันอย่างไรนะคะ